ครับ สวัสดีครับ ชาวนิ่มตด ทุกท่านครับ วันนี้ครับจะมาสอนเบื้องต้นครับ แค่เบื้องต้นเกี่ยวกับการที่เอาไปควงแล้วเล่นให้มันลื่นครับ เห็นมีคนหลายคนสอบถามเข้ามาครับ อันดับแรกครับ เราต้องมีเมาส์ครับ เมาส์ Logitech ครับ แนะนำว่าเป็นของ Logitech นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ไปกดที่ เราต้องไปดาวน์โหลดก่อน ถ้าใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดก่อน พิมพ์ว่า G ครับ สามร้อย S Driver ครับ กดคลิกเข้าไปอันแรกครับ เนี่ยมันจะมีให้ดาวน์โหลดครับ เพื่อนๆกดโหลดมามันก็จะขึ้นไปที่ ดาวน์โหลดตรงมุมขวาบนตรงนี้ เพื่อก็แตกไฟล์อะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าตา มาเป็นอย่างนี้ อันดับแรกอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน ให้เพื่อนติ๊ก ให้มันติ๊กไปทางนี้ ครับ จะเป็นอย่างนี้ พอติ๊กไปปุ๊บ เรากดเข้าตรงนี้ เรามันจะมีกดพวกหน้าปั๊บ พวก pop-up ขึ้นมาต่างๆครับ เพื่อนก็ไม่ต้องไปสนใจครับ กดยกเลิกไปเลยครับ อันนี้ผมจะมาทำยา ที่ใช้ในการควงต่างๆ เพื่อนก็เลือกเอาครับว่าจะเพื่อนถนัดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ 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 หรือปุ่มไหน แต่ส่วนตัวผมถนัดปุ่มตรงนี้ครับ ไปที่ Multi Key ครับ ไปที่ Start ครับ Recording ครับ แล้วก็กด Q W E R ครับ จะทำสามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หรือ สิบ รอบก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนนะครับ ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็กด Stop แล้วก็จะมาลบ delay ส่วนที่เราไม่ได้ใช้กันนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับ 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 เห็นบางคนเพื่อนๆสงสัยว่าต้องลบยังไงครับ ต้องลบยังไง ผมจำง่ายๆครับ อันดับแรกมันจะอยู่ จะเป็นรูปวงกลม เป็นรูปนาฬิกา แล้วก็กดถัดมาเลยครับ ถัดมาจากไออัน อันบนสุด แล้วก็ลบขั้นทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จนกว่ามันจะถึงข้างล่างสุดครับ แล้วก็กดลบ กดคลิกขวา กดลบครับ เลข แล้วแต่เพื่อนจะเลขครับ ว่าเพื่อนอยากจะเล่นเลขอะไรก็สิบเก้าไปครับ ผมเล่นเลขสิบเก้าบ้าง สิบเก้า แล้วก็สิบเก้าครับ กดที่สิบเก้า หลังจากนั้นครับ อันดับแรกมันจะขึ้นว่านันใช่ไหมครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนจากยี่สิบห้าเป็นศูนย์ เปลี่ยนจากเป็นศูนย์ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราทำตรงนี้แต่เรายังไม่ได้ไปทำพวกอย่างอื่น มันก็ยามันยังหน่วงอยู่ ถ้างั้นก็มาทำตรงนี้ต่อครับ บางคนใช้เป็นภาษาไทยก็พิมพ์คำอย่างนี้เลยครับ พร้อมคำสั่ง บางคนใช้ภาษาอังกฤษก็พิมพ์ว่า ซี เอ็ม ดี ครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน กดคลิกเข้าไปครับ พิมพ์คำว่า เราต้องเช็คเลขเครื่องก่อนครับ ว่าเลขเครื่องเราเลขเลขอะไรครับ ไอ พี config กดคลิกเข้าไปครับ เราก็ดูตรงนี้ครับ ไอ พี วี โฟร์ address ครับ ตรงนี้ครับ เลขตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ของผมก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามสี่ ครับ หลังจากเพื่อนก็จำเลขตรงนี้ไว้ครับ เพื่อดูไว้ หลังจากนั้นก็เปิดที่ Red Edit ครับ ไม่ใช่ Red Edit ครับ ไอ้ตรงนี้ครับ พูดผิดครับ โทษที เพื่อนเปิดมาจะมีอย่างนี้ครับ ประมาณ สี่ถึงห้า อัน ห้า อันครับ อันดับแรกเราก็กดไปที่นี้ครับ Local Machine ครับ หลังจากนั้นก็มาที่ System ครับ ตรงนั้นก็มาที่ Current Control Set ครับ มาที่ Service ครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า ที ซี พี ครับ ที ซี พี ครับ กดที่ข้างหน้าคำว่า Parameter ครับ In Interface ครับ หาเลขเครื่องของเราครับ ที่ผมให้พิมพ์ตรงนี้ครับ สีดำๆ หาครับ หาเจอหาไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอเลขเครื่องเรา ดู ดู ดูตรงนี้นะครับ ของผมจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามสี่ ครับ ดูตรงนี้นะครับ ว่าตรงกับตรงนี้หรือเปล่า งั้นต่อต่อมาแล้วก็กดคลิกขวาที่แถบว่างๆครับ คำว่า new ครับ dword ครับ สามสิบสอง บิต ให้พิมพ์ตามนี้เลยครับ ที ซี พี no delay ครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวลบใหม่ก่อน ก็กดคำว่า new ครับ dword สามสิบสอง บิต ที ซี พี ครับ no delay ก็กดไปที่ new ทำอย่างนี้ซ้ำอีกรอบนึงครับ dword สามสิบสอง บิตครับ ที ซี พี C A C K แล้วก็ frequency นี่ครับ เราก็เปลี่ยนก็กดคลิกไปที่ตรงนี้ครับ no delay คลิกเข้าไปครับ value data เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งครับ เหมือนกันครับ กันครับ หลังเสร็จจากนี้ก็เพื่อนเพื่อนก็ restart คอมทีหนึ่งครับ restart คอมเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมจะไม่รีนะครับ เพราะผมได้รีรีไปแล้วหรือหรือได้ทำไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กด X ออก ตรงนี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็สามารถบางคนก็เข้าเกมได้เลยครับ ผมจะมาอธิบายต่อเรื่องเกี่ยวกับระบบของเกมมิว แล้วก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยครับ สมัครเห็นเพื่อนๆสอบถามกันมาว่าไออัพ status อัพยังไงครับ ไม่ยากครับ แหกตาดูนะครับ พิมพ์มิวโนวากดคลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ อันนี้ผม login แล้วผมจะ login ให้ login ให้ดูก็กดสมัครอะไรให้เรียบร้อย กด login ก็ไปดูที่ข้อมูลครับ คำสั่งเนี่ย อ่า โพสต์อันนี้คือจะเห็นข้อความทางเซิร์ฟครับ เอาไว้ประกาศหาควงอะไรสามร้อยห้าร้อยก็ว่าไปครับ อันนี้ reset ครับ ก็จากเวลที่ตันมันจะตันอยู่ที่ สี่ร้อย ครับ นี่ครับ กลับไปรีถึงเวลหนึ่งใหม่ก็คือจะเป็นหนึ่งรอบ อันนี้คนถามเข้ามาเยอะมากครับ บางคนไปเปลี่ยนคลาสไปซื้อคงซื้อคลาสไปเมืองหิมะอะไรต่างๆก็ไม่รู้นะ ก็ไม่ยากครับ กดทับเนี่ย กด enter ในเกมก็กดทับ evo ไป เปลี่ยนทับ evo สองครั้ง ครั้งแรกจะเป็นคลาสสอง ครั้งที่สองก็จะเป็นคลาสสาม แบบรวดเร็วเลย เหมือนที่ G บอกอะ เป็นคำสั่งหัวแดง วันนี้น่าจะมีอัปเดตขึ้นมาใหม่ครับ เกี่ยวกับพวกเนี่ยครับ คำสั่งเพิ่มเงินโดยที่ไม่ต้องไปเก็บเก็บเงินกันครับ ก็คือ enter ทับ send ไปครับ ก็พิมพ์เก้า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 ไป อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก up status strength ag with int อันนี้จะเป็นของ อันนี้น่าจะเป็นของไอ้หลอดมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ประมาณนี้ครับ ส่วนการเติมเงินก็ง่ายๆครับ มีเงินก็เติม ไม่มีเงินก็ไม่ต้องเติม อันนี้ครับ อัตราในการที่เราจะได้รับ ดับเบิลยู ซี ห้าสิบ บาทได้ ห้าร้อย W coin ก็ว่าไปครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าไปเร็วก็ขอโทษด้วยครับ ส่วนของเซต ของเซตก็จะอยู่ เห็นคนถามมาเยอะ นี่ครับ เมนูจัดการครับ ตรงนี้ครับ มุมขวาบน คลิกเข้าไปครับ นี่ web shop เอ้ย ไม่ไปวะ web shop นี่ จะเป็นดาบ จะมีดาบขาย ดาบก็มีของแฟแฟชั่น เดี๋ยว G น่าจะอัพของขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ คาถา พวกหลอด พวกวีอะไรก็ว่าไปครับ หอก หอกมันไม่มีคนใช้หรอก อันนี้ก็จะเป็นของธนูครับ ชุดอะพวกชุด ชุดปีก สัตว์อะไรเงี้ยก็เล่นได้กันหมด สามารถใส่ด้วยอาชีพทุกทุกอาชีพอะครับ ถ้าเป็นของแฟร์นะ ถ้าเป็นของแฟร์ ส่วนเหลืออีก แล้ว เดี๋ยวไปดูในในเกมดีกว่า เห็นบางคนเข้าเกมแล้วแบบหน้าจอมันใหญ่ถามว่าเฮ้ยปรับตรงไหนวะ ปรับตรงไหนวะ กดไปฟันเฟืองตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากใหญ่เป็นเล็ก ติดเกมการ์ดอีก ผมปิดเสียงก่อน เสียงมันดัง เนี่ยเข้ามาก็จะเห็นไอ้พวกนิ่มโตดยืนกันนะครับ เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยครับ ไอ้มานะยำเนี่ยนิ่มสุดแล้ว บางคนถามว่าเฮ้ยทำไม อันนี้มันอัพช่องนี้อัพไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อัพเท่าที่ผมอัพได้ เวล master จะตันที่หนึ่ง หนึ่งร้อย อ่า และมีอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่าบางคนไม่ต้องไม่อยากฟาร์ม เพราะช่วงนี้ฟาร์มแล้วคนมันกด จะไปส่วนมากจะไปฟาร์มที่นี้กัน อารีนาเมืองหนึ่งกัน มันจะฟาร์มชอบไล่ไล่กดกัน อ่า ถ้าเราไม่อยากจะ ฟาร์ม เราอยากจะตันไว้เราก็ไปซื้อข้างหน้าเว็บเอา พัน พันสอง ดับเบิลยู ซี เราก็จะได้ตัน แล้วเราก็ไปเวล master เอาอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ นี้ ช้าใช่ไหมระเบิดหัว ก็ยามันก็จะลื่นๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำเสร็จแล้วตอนที่ผมบอก ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ เร็วไปหรือยังไงก็ ย้อนกลับ ไปดูครับ มันมีปุ่มย้อนหลังให้ดูอยู่ อย่างโง่กันกันหลาย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ